ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนนะครับ คลิปสั้นๆของชายชาวต่างชาติที่ยืนเรียกช้าง กลายเป็นคลิปไวรัลบนโลกโซเชียล ภาพชายคนหนึ่งตะโกนเสียงดังว่าคำหล้า และช้างตัวใหญ่ที่กึ่งเดินกึ่งวิ่ง เข้ามาหาเขาอย่างกระตือรือร้น กลายเป็นฉากที่สร้างรอยยิ้ม และความประทับใจให้ผู้คนทั่วโลก ช้างในคลิปนั้นมีชื่อว่าคำหล้านะครับ เธอเป็นหนึ่งในสมาชิกของศูนย์บริบาลช้างที่จังหวัดเชียงใหม่ ส่วนชายชาวต่างชาติคนนั้น คือคุณแดริก ทอมสัน ผู้ที่อุทิศชีวิต เพื่อการดูแลช้างในศูนย์แห่งนี้ แม้จะเป็นเพียงคลิปสั้นๆ แต่ก็เผยให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นระหว่างคนกับช้าง ความสัมพันธ์นี้นะครับ ไม่ได้เกิดจากอาหารหรือรางวัล แต่เป็นผลมาจากความรัก ความเมตตา และความไว้วางใจที่สร้างขึ้นมานานหลายปี คลิปดังกล่าวนะครับ ได้รับความสนใจจากช่อง YouTube The Doodoo ซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า สิบหกจุดเจ็ด ล้านคน ในคลิปของช่องนี้นะครับ ได้มีการสัมภาษณ์คุณแดริก เขาได้เล่าว่า เรื่องราวของเขาและเหล่าช้างในศูนย์แห่งนี้ ขณะที่เขากำลังอยู่กลางแม่น้ำ ช้างตัวหนึ่งรีบวิ่งเข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็วด้วยความเป็นห่วง คล้ายกับว่ามันรู้ว่าเขาอาจต้องการความช่วยเหลือ ภาพนี้สะท้อนให้เห็นถึงมิตรภาพและความใส่ใจที่ช้างมีต่อเขาอย่างชัดเจน นอกจากนี้นะครับ เขายังเล่าด้วยว่าทุกครั้งที่เขาเรียกชื่อช้าง ไม่ว่าจะเป็นคำหล้าหรือช้างตัวอื่นๆ พวกมันจะรีบวิ่งมาหาเขาอย่างไม่ลังเล นี่ไม่ใช่เพราะพวกมันหวังรางวัลใดๆ แต่เป็นเพราะความเชื่อใจและสายสัมพันธ์ที่พวกเขามีต่อกัน ศูนย์บริบาลช้างเชียงใหม่ ไม่ใช่แค่สถานที่ดูแลช้างเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นบ้านที่เต็มไปด้วยความรักและความเมตตาที่มอบให้กับช้าง ที่ได้รับการช่วยเหลือมาจากสถานที่ที่ยากลำบาก หลายตัวเคยเผชิญกับความยากลำบากในอดีต แต่ที่นี่พวกมันได้รับโอกาสที่จะใช้ชีวิตอย่างสงบสุข และได้สัมผัสถึงความรักที่แท้จริงจากผู้คนอย่างแดริกนะครับ ช่วงท้ายของคลิปนะครับ ได้เผยให้เห็นถึงความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์ที่แสนพิเศษ คำหล้าไม่เพียงแค่เข้ามาหาแดริกด้วยความดีใจ แต่ยังแสดงถึงพฤติกรรมที่สะท้อนถึงความรักและการยอมรับในตัวเขา นี่ไม่ใช่ภาพของผู้เลี้ยงสัตว์และสัตว์เลี้ยงทั่วไป แต่เป็นความสัมพันธ์ที่เกิดจากการดูแลซึ่งกันและกันอย่างแท้จริง ภาพสุดท้ายในคลิปจึงไม่ได้แค่สวยงาม แต่ยังทิ้งคำถามให้เรากลับมาทบทวนว่า เราปฏิบัติต่อสัตว์ที่อยู่รอบตัวเราด้วยความรักและความเข้าใจแบบนี้หรือไม่ เรื่องราวของแดริกและคำลาไม่ใช่แค่การบอกเล่าความผูกพันระหว่างคนกับช้าง แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมายทั่วโลก มันแสดงให้เห็นถึงคุณค่าของการดูแลธรรมชาติ และการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุลกับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ต่อไปนะครับ เราไปฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันนะครับ สำหรับท่านใดสนใจชมคลิปต้นทางนะครับ ผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คำอธิบาย เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับ คอมเมนต์แรกนะครับ เขาได้บอกว่า ช้างไทยมันดูยิ่งใหญ่และมีเสน่ห์จริงๆ บางคนอาจจะคิดว่ามันแค่เป็นสัตว์ตัวใหญ่ แต่จริงๆแล้วมันเป็นสัตว์ที่เข้าใจคนได้ดีมาก ช้างหลายตัวดูอ่อนโยน และมีความสัมพันธ์ที่ดีมากกับคนที่ดูแลมัน การได้ใกล้ชิดกับช้างทำให้รู้สึกถึงความผูกพันที่ลึกซึ้ง พอได้เห็นมันแสดงออกความรักและความห่วงใย ยิ่งรู้สึกประทับใจ เหมือนมันไม่ใช่แค่สัตว์ แต่มันเป็นเพื่อนหรือสมาชิกในครอบครัวเลยทีเดียว คอมเมนต์ถัดมาครับ เขาบอกว่า ลองคิดดูสิ ถ้ามีการสนับสนุนแบบนี้ ไม่มีใครกล้าทำอะไรเขาหรอก คอมเมนต์ถัดมาครับ วิดีโอนี้มันทำให้ฉันน้ำตาไหลเลย การที่มีความรักจากช้างแบบนี้ คอมเมนต์ถัดมาครับ เขาบอกว่า ชอบที่ช้างยืนเป็นวงกลม ล้อมรอบเขาเพื่อปกป้องเขา คอมเมนต์ถัดมาครับ เขาบอกว่า ถ้าช้างยอมรับคุณได้ แสดงว่าคุณมีใจที่บริสุทธิ์ ความคิดเห็นถัดมาครับ เขาได้กล่าวไว้ว่า ผู้ชายคนนี้โชคดีแค่ไหน เขาได้รับการยอมรับเป็นสมาชิกของครอบครัวนี้แล้ว คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาบอกว่า ไม่มีคำพูด มันทำให้ฉันร้องไห้ ฉันดีใจมากที่ทุกคนมีความสุขกัน ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างช้าง คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาบอกว่า คุณมีประสบการณ์บางอย่าง ที่ผู้คนกว่า แปด ล้านคนไม่เคยได้สัมผัสเลย ปกป้องพวกมันให้ได้นะ คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาบอกว่า สัตว์สามารถสอนเรามากมายเกี่ยวกับความรัก ถ้าเราพร้อมที่จะเรียนรู้จริงๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาบอกว่า การเยี่ยมชมศูนย์อนุรักษ์ช้างในเชียงใหม่ทำให้ผมรู้สึกประทับใจอย่างมาก กับการดูแลและการให้ชีวิตใหม่แก่ช้างที่เคยถูกทารุณกรรม ไม่เพียงแต่ได้รับการรักษาทางร่างกาย แต่ยังได้รับการดูแลทางด้านจิตใจด้วย พวกมันมีความสุขและสงบ นี่เป็นประสบการณ์ที่ทำให้ผมเชื่อว่า เราสามารถทำให้โลกนี้ดีขึ้นได้ ด้วยการดูแลสัตว์อย่างจริงใจ คอมเมนต์ถัดมาครับเขาบอกว่า ตอนนี้ฉันเชื่อแล้วว่า ช้างไม่เพียงแค่หนักกว่าเรา แต่พวกมันมีหัวใจที่ใหญ่มาก คอมเมนต์ต่อมาครับเขาบอกว่า ฉันคิดไม่ออกเลยว่า จะมีความผูกพันแบบไหนที่พิเศษไปกว่านี้อีก งดงามจนหายใจไม่ออกเลย ขณะนี้ฉันเช็ดน้ำตาแล้ว ความคิดเห็นต่อมาครับเขาบอกว่า เมื่อหลายปีก่อน ฉันได้สัมผัสช้างที่งานแฟร์ ฉันบอกกับมันว่า มันสวยและน่ารักมาก มันค่อยๆหยิบงวงมาโอบล้อมตัวฉัน แล้วดึงฉันเข้าไปกอดที่หัว มันเป็นเรื่องที่แปลกมากสำหรับมันที่ทำแบบนี้กับคนที่เพิ่งเคยเจอ มันทำให้ฉันรักช้างตัวนี้มากขึ้น คอมเมนต์ต่อมาครับเขาบอกว่า มันเป็นเรื่องธรรมดา ที่จะได้รับการต้อนรับแบบนี้ คุณคือครอบครัวของมัน ครอบครัวอาจจะทะเลาะกันบ้าง แต่เราก็ยังรักกัน เราคิดถึงสิ่งที่ทำให้เรารำคาญ การห่างกันมันทำให้เรารู้สึกคิดถึงกัน และช้างก็เป็นสัตว์สังคมที่มีสติปัญญาและความทรงจำที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมาครับเขาบอกว่า เมื่อคุณสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับสัตว์ป่าพวกนี้แล้ว คุณก็ได้เข้าถึงระดับสูงสุดของชีวิต มันไม่น่าเชื่อเลยจริงๆ คอมเมนต์ถัดมาครับเขาบอกว่า ความผูกพันที่สร้างจากความรัก โอเค วันนี้ฉันน้ำตาไหลพอแล้ว ขอบคุณที่แบ่งปันความรักนี้ คอมเมนต์ถัดมาครับเขาบอกว่า มันไม่ใช่แค่ความผูกพันที่สร้างจากรางวัล แต่มันคือความผูกพันที่มีอยู่แล้ว นี่คือความผูกพันที่ยอดเยี่ยมกับสัตว์ที่สง่างาม วิธีที่มันจับมือเขาด้วยงวงนั้นมันน่ารักมาก คอมเมนต์ถัดมาครับเขาบอกว่า แม้ว่าช้างจะเป็นสัตว์ที่น่ารักและน่าทึ่ง แต่ผมรู้สึกกังวลเกี่ยวกับการใช้งานช้างในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เช่นการขี่ช้างหรือการแสดงโชว์ ผมเชื่อว่ามันอาจจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพและความเป็นอยู่ของช้าง ผมอยากเห็นการท่องเที่ยวที่เคารพและปกป้องสิทธิของช้างมากขึ้น คอมเมนต์ต่อมาครับ เขากล่าวไว้ว่า ฉันรู้สึกตกใจและขอบคุณในความสัมพันธ์ที่สวยงามนี้จริงๆ ผู้คนบางคนยังคิดว่ามีสัตว์บางชนิดที่ด้อยกว่าคน คิดว่าไม่สมควรได้รับความรัก หรือด้อยกว่าในทางใดทางหนึ่ง มันทำให้ฉันตกใจจริงๆ ขอให้พวกเขาพบแต่สิ่งดีๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้บอกว่า ไม่สามารถพูดได้พอเกี่ยวกับความรู้สึกที่อบอุ่นหัวใจ ที่ได้พบความผูกพันแบบนี้ระหว่างคนกับสัตว์ ซึ่งมาจากความคุ้นเคยและความไว้วางใจ ความผูกพันเหล่านี้ที่เกิดขึ้นอย่างไม่ต้องพยายาม คือการเตือนเราให้มนุษย์ทำตัวอย่างไรต่อกัน คอมเมนต์ถัดมาครับ เขาบอกว่า พลังของการได้รับการยอมรับจากสัตว์ป่ามันเป็นอะไรที่พิเศษมาก ไม่มีอะไรที่สามารถเอาชนะความรู้สึกที่ถาโถมนี้ได้ และคำพูดมันไม่พอที่จะอธิบายได้ คอมเมนต์ถัดมาครับเขาบอกว่า เรามักจะพูดถึงคนที่โชคดี แต่คนนี้แหละคือหนึ่งคนที่โชคดีมาก ที่ได้มีความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ทุกคนจะได้สัมผัส ความคิดเห็นต่อมาครับ จะเป็นความคิดเห็นสุดท้าย เขาได้บอกว่า ช้างในประเทศไทยเป็นสัตว์ที่ฉลาดและมีความเป็นมิตร ช้างหลายตัวที่ผมได้พบในระหว่างการเดินทาง มีพฤติกรรมที่ใกล้ชิด และดูเหมือนจะเข้าใจอารมณ์ของมนุษย์ พวกมันมีความสงบเสงี่ยม และมีการตอบสนองที่น่าทึ่ง ฉันเคยให้อาหารช้างที่ศูนย์อนุรักษ์ และมันรับอาหารจากมือของฉันอย่างนิ่มนวล นี่ทำให้ฉันรู้สึกว่าเราและช้างสามารถมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันได้ ครับผมทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือเนื้อหาทั้งหมดของคลิปนี้ ผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ